เป็นบริเวณป่าสิปัจไนะเะม่ฤกาทายุวัน,นเจดีที่ทำมหกรสถูก อันนี้อากาศดีมากอันนี้ก็15องศาก็ถือว่ายังบางวันก็ประมาณ20องศาที่อันนส,สีเป็นอากาศที่ดีมากเย็นสบายนี่ก็เป็น มูลคันตกุดีของพุทธเจ้าในครั้งก่อนก็ไม่ได้ใหญ่โตแต่ว่ามาใหญ่ก็ในยุคสมัยเจ้าโศกมหาราชได้มาสร้างมูลคันตกุดีของพุทธเจ้าสร้างธรรมีกสัตถุสร้างธรรมษษษร,า,รมาศิกสถุมรูลคันตกุดีของพุทธเจ้าทำให้เจ้าโสมหาราชก็เป็นพระราชาที่ยิ่งใหญ่ บุญคันตกุฏิปุฏิวิหารของพุทธเจ้าพระองค์ก็อยู่นีอ้อยู่ยังมีความสุขอยเป็นมูลคันตกุฏิของพพุทธเจ้า ชอบภาวนาก็มาภาวนาดีมากสมบูรมื่นเย,ย็นสบายสปิสิปตนะเลอกาทายวัน อันนี้ก็เป็นเสาโศกเสาโศกเป็นเสาต้นเดียวเสาต้นเดียวที่พระเจ้าโศกมหาราชได้ตักเสาไว้เพราะว่าที่ตรงนี้ก็เป็นที่พระพุทธเจ้าได้ส่งภาษาวกออกไปประกาศพระศาสนาที่บอกว่าจัฐทพิกระเวผหุชนะหิตายะผู้ชนะสุขายะโลกาลุกามปายะพิสูจทั้งหลายพวกเธอพ้นจากบวงแห่งมาแล้วขอให้ทุกท่านเดินทางไป สู่ที่ต่างๆเพื่อแสดงธรรมแก่ชาวโลกโดยอารยัญศชนะดังนั้นที่ตรงนี้ก็เป็นฐานที่มีเสาโศกแล้วก็มีสิงสี่ตัวบนสิงห์ก็จะมีธรรมจักรก็ earth, อ,กกอินเดียเดิร์อกราดก็เอาสักษณ์ตัวนี้ไปใส่ในทงชาติแล้วก็เป็นตาปัมประเทศเป็นที่คําสำคัญแล้วก็มี ความเจริญรุ่งเรืองเดศอินเดียก็นำจัญลักษณ์นี้ไปใช้ในการพัฒนาประเทศหรือว่าให้มุนไปพัฒนาให้มีคุณธรรมตามที่สโลกแกนก็ใส่ไว้